จากไอซ์แลนด์ค่ะ แต่ตอนนี้ใช้ชีวิตเป็นมาดามอยู่ที่แบงคอก วันนี้มาทานดินเนอร์ที่ตึกใบหยกชั้นที่ 81 ชั้นที่มีวิวสวยปังที่สุดของตึกใบหยก ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตก ไปถึงห้องอาหารก็ตักซูชิบนไลน์บุฟเฟ่มาทานก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็ต่อด้วยซุปหูฉลาม แล้วก็มีกุ้งจำชื่อเมนูไม่ได้ ส่วนแฟนจะทานเป็นสเต็กอะไรสักอย่างนี่แหละ จำชื่อเมนูไม่ได้ ส่วนแบมบี้จะทานเป็นสเต็กปลากระพงแดงค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นเมนูพิเศษสำหรับคนที่นั่งโซน outdoor นะคะ ทานได้สักพักก็นั่งย่อยอาหาร แล้วก็มาทานผัดไทยต่อ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วค่ะ วิวก็คือที่สุดของความโรแมนติกเลยค่ะ ส่วนผัดไทยต้องไปตักอยู่ที่ไลน์บุฟเฟ่นะคะ ทานผัดไทยเสร็จก็ตามด้วยกุ้งย่างค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน ก่อนหน้านี้คือถ่ายไม่ทันค่ะ เพราะว่าหิวมากไม่ได้ถ่ายเลย กินอย่างเดียวค่ะ อาหารบนไลน์บุฟเฟ่ก็คือมีเป็นร้อยๆเมนูค่ะ เยอะมาก ถึงแม้ว่าอาหารจะมีเป็นร้อยๆเมนู แบมบี้ก็ทานทุกเมนูเลยค่ะ ชิมทุกเมนูเลยค่ะ เอาให้คุ้มกับเงินที่จ่ายไป หลังจากทานอาหารเสร็จ ก็ไปต่อที่รูฟท็อปบาร์ชั้นที่ 83 นั่งดื่มนั่งดริงก์สวีทวิดวิวกัน 2 คนค่ะ ชั้นที่ 83 วิวก็สวยไม่แพ้ชั้นที่ 81 เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นแบมบี้กับแฟนก็ไปต่อกันที่ดาดฟ้าพื้นหมุนชั้นที่ 84 ค่ะ ชั้นนี้ก็คือคนเยอะมาก แน่นเอียดเลยค่ะ แทบจะขยับไม่ได้เลย หลังจากชมวิวที่ชั้น 84 เสร็จ แบมบี้กับแฟนก็ไปชมวิวที่ชั้นที่ 77 ต่อค่ะ แต่ว่าแบมบี้ไม่สามารถเอาวิดีโอที่ถ่ายจากชั้นที่ 77 มาให้ทุกคนดูได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นภาพบาดตาบาดใจสำหรับคนที่ไม่มีคู่ค่ะ อยู่บนยอดใบหยกมองเห็นกรุงเทพยันขอบฟ้านับดาวบนฟ้าได้ บนนี้เห็นแสงไฟทั้งเมืองเลยค่ะ บรรยากาศก็คือที่สุดของความโรแมนติก วิวก็สวยมาก แต่คนสวยกว่า ชมวิวกรุงเทพกับคนรู้ใจ very happy และ enjoy มากๆเลยค่ะ